สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกท่านนะคะนี่นะคะมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะคะจะเริ่มให้ผลผลิตนะคะตั้งแต่ต้นเตี้ยแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะยุ้ยปลูกได้นะคะ2 ปี 4 เดือนน้องๆก็ทยอยแทงจั่นกันเกือบครบทุกต้นแล้วนะคะในสวนหลังบ้านนะคะปลูกไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้มาชิมแล้วก็มาชมกันนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะให้ทีมงานนะคะมากรีดนะคะเยื่อผ้าอ้อมนะคะกรีดเยื่อผ้าอ้อมแล้วก็ช่วยแบะทางนะคะ ให้ทางของเขานะคะแผ่ๆออกนะคะ จะได้ไม่หนีบจั่นน้องนะคะเนี่ยจั่นน้องแทงรอบตัวแล้วนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะยิ่งอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะเขายิ่งชอบนะคะจะให้ผลผลิตไวแล้วก็ต้นเตี้ยๆมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นสวนหลังบ้านยุ้ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ยุ้ยอยากปลูกไว้เวลาลูกค้ามานะคะจะได้เก็บให้ชิมให้ทานกันใกล้ๆหน่อยนะคะเพราะสวนอยู่ไกลนะคะนี่นะคะมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะคะแทงจั่นรอบตัวแล้วนะคะ2 ปี 4 เดือนนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาเดินชมไปฝั่งนู้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยจะพาเดินชมนะคะต้นมะพร้าวนะคะน้ำหอมเตี้ยนะคะของทางสวนเรานะคะ อันนี้จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะนี่นะคะ น้องๆก็เริ่มทยอยแทงจั่นแล้วนะตรงนี้เดี๋ยวยุ้ยจะให้ทีมงานนะคะมากรีดนะคะเยื่อผ้าอ้อมนะคะแล้วก็ช่วยแผ่ทางนะคะแผ่ให้ทาง slope ลงนะคะเขาจะได้ไม่หนีบต้นขึ้นแบบนี้นะคะนี่นะคะก็คือจะให้นะคะผลผลิตตั้งแต่ต้นเตี้ยเลยนะคะในต้นน้องยังเตี้ยๆอยู่เลยนะคะนู่นนะคะแทงจั่นหมดแล้วนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะพาเดินเข้าไปชมนะเพราะว่าต้องข้ามร่องนะคะ ต้องมีสะพานข้ามนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะพาเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะ ยุ้ยก็ทำการข้ามมาแล้วนะคะ จากร่องตรงนู้นเมื่อกี้นะคะ ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะคะนี่นะคะ น้องก็อายุน้องนะคะ2 ปี 4 เดือนนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ2 ปี 4 เดือนเพราะยุ้ยปลูกมานะคะ ก็นับเดือนมานะคะ จากที่ลงหลุมปลูกนะคะ2 ปี 4 เดือนแล้วนะคะ น้องก็แทงจั่นแล้วนะนี่นะคะ น้องแทงจั่นแล้วนะคะ นี่เริ่มแทงจั่นแล้วตั้งแต่ต้นเตี้ยแบบนี้เลยนะคะ ติดดินแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะให้ทีมงานนะคะเอามีดนะคะ มากรีดนะคะ กรีดผ้าอ้อมตรงนี้นะคะ กรีดลงแล้วก็ช่วยแผ่ทางนะคะ ให้น้องลงนะคะ จะได้ไม่หนีบต้นนะคะ นี่นะคะ น้องๆก็ทยอยแทงจั่นแล้วนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะเขาจะแทงจั่นตั้งแต่ 2 ปีกว่าๆนะคะ ตั้งแต่ต้นเตี้ยนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมสีทองนะคะ ต้นเตี้ยนะคะมะพร้าวน้ำหอมสีทองนะคะ ทางใบของเขาจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ แตกต่างกับมะพร้าวน้ำหอมเขียวนะคะ นี่นะคะ ก็ทยอยเริ่มแทงจั่นกันนะคะ สวนหลังบ้านก็ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเขาอาจจะร่มไปนิดนึงนะคะ แต่ยุ้ยก็ปลูกไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆพ่อๆแม่ๆนะคะ เวลามานะคะก็จะได้มาชิมนะคะ มาทานกันนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าสวนจะอยู่ไกลแล้วก็เวลาเพื่อนๆพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆมานะคะ ก็จะเก็บให้ชิมลำบากนะคะนี่ปลูกไว้ที่บ้านเห็นนะคะแบบทรงพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นเตี้ยอย่างนี้เลยนะคะก้นของเขานะคะจะอยู่กับดินแบบนี้เลยนะคะเขาก็จะแทงจั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปดูฝั่งนู้น นี่นะคะ ก็แทงจั่นเกือบทุกต้นแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นกะทินะคะกะทิทานเนื้อนะคะยุ้ยก็ปลูกไว้ติดบ้านไว้นะคะ เวลาลูกค้ามานะคะ จะได้เก็บให้ชิมนะคะเนี่ยนะคะแทงจั่นนี่นะคะแทงจั่นรอบตัวเลยนะคะเนี่ยนะคะรอบตัวเลยนะคะ ต้นเตี้ยแค่นี้เองนะคะนี่นะคะ ก็แทงจั่นแล้ว มะพร้าวยิ่งอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ เขาจะชอบมากๆนะคะ ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ เขาจะยิ่งเตี้ยและยิ่งแทงจั่นไวนะคะ อันนี้อยู่หลังบ้านนะคะเพราะหลังบ้านเนี่ยไม่ได้เหมาะต่อการปลูกมะพร้าวสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายุ้ยต้องการที่จะปลูกไว้ เพราะว่าเวลาลูกค้ามานะคะ จะได้เก็บให้ชิม เก็บให้ทานกันแบบง่ายๆนะคะ เพราะถ้าอยู่ที่สวนนะคะ ไกลบ้านเวลาลูกค้ามาก็ไม่สามารถที่จะขับรถไปเก็บให้ทานได้นะคะนี่นะคะยุ้ยก็เพาะไว้ด้วยนะคะ ปีนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นะคะมะพร้าวน้ำหอมเพาะ10%จะขึ้นให้สัก 20%นะคะ ไม่ค่อยขึ้นนี่นะคะแทงจันทยอยแทงจันกันแล้วเดี๋ยวยุ้ยจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะคะนี่นะคะ แต่ละต้นก็ทยอยแทงจันกันเกือบครบทุกต้นแล้วนะคะแล้วก็นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นกะทิน้ำหอมฟูทานเนื้อนะคะ เห็นไหมคะต้นยังกองอยู่กับดินเลยนะคะ ก็ทยอยแทงจันกันหมดแล้วนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หรือมะพร้าวกะทินะคะ ถ้าเป็นสายพันธุ์เตี้ยนะคะ จะให้ผลผลิตนะคะ ตั้งแต่ต้นเตี้ยเลยนะคะ ต้นเตี้ยยิ่งในที่โล่งแจ้งนะคะ เขาจะให้ผลผลิตไวขึ้นนะคะที่โล่งแจ้ง แล้วก็ยิ่งเราดูแลรดน้ำมันบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ยิ่งจะให้ผลผลิตไวนะคะยุ้ยปลูกเนี่ยนะคะ นับเดือนมานะคะ 24 เดือนนะคะ น้องๆก็ทยอยแทงจันกัน เกือบทุกต้นแล้วนะคะ มีทั้งน้ำหอมทอง น้ำหอมเขียว แล้วก็กะทิทานเนื้อนะคะ ยุ้ยปลูกไว้นะคะ เวลาลูกค้ามานะคะ จะได้มาชิมกันง่ายๆหน่อยนะคะนี่นะคะ น้ำหอมต้นเตี้ยเขาจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะให้ผลผลิตไวตั้งแต่ต้นเตี้ยติดดินนะคะ เก็บผลผลิตง่าย ข้อถี่สูงช้า ยิ่งปลูกในที่โล่งแจ้งก็จะยิ่งให้ผลผลิตไวขึ้นนะคะ แล้วก็ต้นเตี้ยได้นานขึ้น เพราะว่าเขาชอบแสงแดดที่จะลงสู่ลำต้นของเขาได้ดีกว่าที่ทึบๆเหมือนแบบนี้นะคะ เพราะว่าตามจริงแล้วนะคะ หลังบ้านยุ้ยนะคะ ไม่เหมาะต่อการปลูกมะพร้าวแล้วล่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นที่เจริญแล้วนะคะ แต่ว่ายุ้ยก็ต้องการที่จะอนุรักษ์แล้วก็ปลูกไว้เวลาลูกค้ามาอย่างน้อยก็ได้เก็บชิมกันไม่ว่าจะน้ำหอมสีทองน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ หรือพันพวงร้อยพันกะทิฟูทานเนื้อนะคะในนี้นะคะยุ้ยจะปลูกหลากหลายสายพันธุ์ยกเว้นมะพร้าวแกงนะคะยุ้ยจะปลูกให้ห่างออกไปนะคะ เวลาลูกค้ามานะคะ ก็จะได้เป็นตัวอย่างแล้วก็เก็บให้ลูกค้าทานได้ด้วยนะคะนี่นะคะทยอยแทงจันกันเกือบทุกต้นแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะกล้าพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่อุดหนุนเสมอมาทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่และลูกค้าเดินทางมารับหน้าสวนหรือลูกค้าปลายทางด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ